น้องเดี๋ยวเอานี่นะ เอาต้มยำกุ้งปลากระพงนึ่งมะนาว เบียร์ขวด
ทางร้านจะไม่มีนะครับผม
เฮ้ยทำไมไม่มีอ่ะ
ขอโทษด้วยครับไม่ไม่ไม่มีจริงๆครับ
แล้วตลกอ่ะเมื่อไหร่ตลกจะขึ้นเล่นรอมาแล้วเนี่ย
ตลกเหรอครับ
ตลกดีตลกที่นี่เป็นคาเฟ่ไม่หรอ
ไม่มีเลยครับ
ตลกก็ไม่มี
ใช่ครับ
เวทีไม่มี
ครับ
ต้มยำกุ้งปลากระพงอะไรก็
ไม่มีเลย
แล้วจะเรียกว่าเป็นคาเฟ่ได้ไงเอ้ยแต่เราได้ยินมาว่าเด็กๆที่นี่เนี่ยเด็ดมาก
ครับผม
ขาวโบ๊ะ
ที่นี่น่ารักทุกคนครับเด็กๆ สนใจไหมครับ
เฮ้ยเอาเอา
โอเคครับเดี๋ยวผมพาเด็กๆมาให้ดูแล้วกัน
เอ้ย
เนี่ยครับมาแล้วครับตัวเด็ด
เนี่ยเด็กๆ
เด็กๆ
ขาวขาวโบ๊ะ ก็ไม่ค่อยโบ๊ะนะ แต่ก็ได้อยู่อ่ะคือที่นี่แบบไม่ใช่คาเฟ่แบบนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นคาเฟ่แมว
อ๋อ
จุดเริ่มต้นของคาเฟ่แมวใช่ไหมคะ ที่แรกก็จะเป็นที่ไต้หวันนะคะ แล้วก็ มีทั้งที่เกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่น แต่ว่าญี่ปุ่นจะเป็นที่ popular ที่สุดอะจุดเริ่มต้นก็คือแต่ก่อนบีมอยากเลี้ยงแมวมาก แต่ว่าที่บ้านไม่ให้เลี้ยงก็เลยเกิดไอเดียที่จะเปิดร้านสำหรับคนรักแมวขึ้นมา เพื่อจะได้ให้เขาเข้ามาสัมผัสได้ใกล้ชิดได้เล่นกับแมว เหมือนที่เวลาเราอยากเลี้ยงแมวแล้วเราไม่ได้เลี้ยงเนี่ยค่ะ เหมือนเราคอยมาเติมเต็มเขาตรงนี้อะค่ะ แมวในร้านจะมีพันธุ์ napoleon พันธุ์ scottish fold แล้วก็เปอร์เซียค่ะ ถ้าเป็น napoleon ก็จะเป็นแมวเปอร์เซียขาสั้นเราจะ import มาจากอเมริกา ส่วน scottish fold และพันธุ์อื่นส่วนใหญ่ก็ เจอในฟาร์มในไทยเนี่ยแหละค่ะ เราถูกชะตาก็เอามาร้านเราดูแลรักษาความสะอาดเรื่องขนเรื่องกลิ่นและความสะอาด โดยการทำความสะอาดค่อนข้างละเอียดมากแล้วน้องแมวทุกตัวค่ะเราก็จะจับอาบน้ำทุกอาทิตย์อยู่แล้วค่ะ ขนแมวลงไปในอาหารคือส่วนใหญ่ร้านเราจะ แบ่งเป็นเหมือนโซนนะคะ ก็คือจริงๆแล้วแมวจะไม่เข้ามายุ่งในด้านครัวเลยแล้วเราก็จะดูแลเรื่องความสะอาดค่อนข้างสม่ำเสมอค่ะ
แมวที่เนี่ยมีตัวไหนที่แบบมีตัวเด็ดเลยไหมแบบทุกคนมาแล้วแบบต้องขอขอ request ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
เออก็จะมีน้องเดบบี้อะค่ะ เป็นพันธุ์ napoleon ตัวเล็กๆ สีขาวๆน้ำตาลนะคะแต่น้องเดบบี้เขาจะเอาแต่ใจมากๆแต่ว่าเขาขี้เล่นมาก
ทำไมลูกค้าถึงชอบเขาคะเพราะเขาแบบรับแขก
ใช่ค่ะเขารับแขกเขาจะเล่นพฤติกรรมเขาจะไม่ค่อยเหมือนแมวค่ะน้องเดบบี้เขาจะเหมือนสุนัขอะค่ะ
เห็นว่าร้านนี้มีกฎเนี่ยทำไมต้องมีกฎอย่างนี้ด้วยคะไหนช่วยแบบบอกเหตุผลหน่อยได้ไหมมันมีอะไรบ้างอะ
ข้อแรกก็คือเราจะให้ล้างมือก่อนเข้ามาใช้บริการในร้านนะคะก่อนสัมผัสน้องแมวเพราะว่าเราจะได้ทำความสะอาดแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผลอมาเลียมืออย่างเงี้ยค่ะก็จะป่วยแล้วก็จะมีเจลล้างมือเตรียมไว้ให้ข้างหน้าร้าน แล้วส่วนข้อที่สองก็คือ ไม่รบกวนระหว่างที่น้องแมวนอนกับทานค่ะ เพราะว่าเขาจะได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ แล้วข้อ สาม ก็คือทางร้านเราอะจะอนุญาตให้อุ้มได้ แต่ว่าห้ามเล่นกับน้องเขาแรงๆ แบบเช่นดึงมาแหย่แบบดึงหางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อ สี่ ก็จะเป็นห้ามให้แมวรับประทานอาหาร เพราะว่าแมวอะเขาต้องรับประทานอาหารของเขาเองอะค่ะ กระเพาะเขาค่อนข้างเซนซิทิฟมาก
อืม
ก็จะป่วยได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ ก็ถ้าสมมุติมากันเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็รบกวนเรื่องการใช้เสียงนิดนึงอะค่ะ เสียงดังมากอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะรบกวน
อืมข้อที่บอกว่าถ้าแมวนอนแล้วอย่าไปกวนเนี่ยถ้าเขานอนบนตักเราอะคะน้องแมวนอนอย่าไปกวนปวดฉี่จังเลยอะ
เออก็อันนั้นเอาลงได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติน้องแมวไปหลับตามมุมแล้วเราไปดึงเขาออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเด็กๆตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเขาไม่รู้ เขาไปดึงน้องออกมาจากใต้ตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เอาไม้เขี่ยๆออกมา
ใช่ <chuckles> ให้น้องเขาแบบออกมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วถ้าเราไม่ได้ทำร้ายน้องแมวแต่น้องแมวทำร้ายเราอะคะ
ร้านเรามีหน่วยปฐมพยาบาลให้ค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยเกิดขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบบังเอิญจับแล้วไปโดนเล็บน้องนิดหน่อยอะไรเงี้ย แบบเป็น
อืม
รอยเล็กๆ เขาไม่ทำร้ายใครก่อนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ เขาอาจจะแบบบางที
<laughs> จริงเหรอคะโชว์มือหน่อย
ที่เขาทำไปเขาป้องกันตัวค่ะ ค่ะแต่ก่อนมา
ในแผนนี้ท่านได้แต่ใดมา
เป็นแมวตัวแรกอะ ไอ้ตัวแรกๆที่เพื่อนเอามาให้ แล้วเป็นลูกครึ่งเปอร์เซีย แล้วทีเนี้ยเขาเหมือนเขาหน้าตาน่ารักมาก แต่ทีเนี้ยเขาเป็นแมวแบบเหมือนโลกส่วนตัวสูงมาก
อืม
เพราะว่าเขาแบบเหมือนเขาเลี้ยงกับ
ติด อะไรอย่างงี้
สุนัขมาตลอด
อ๋อก็เลยนิสัยกลายเป็นเหมือนหมาไป
ใช่ เสร็จแล้วไม่มีใครกล้าให้อาหารเขา เราก็ใจกล้าค่ะ เอาเข้าไปให้เลยค่ะ กระโดดลงมากัดอย่างสนุกสนาน
อ้าวไหนบอกน้องแมวไม่ทำร้ายใครก่อนไง
อืม เขาป้องกันตัวใช่ค่ะ
ยกเว้นตัวนั้นใช่ไหม
ยกเว้นตัวนั้นไว้หนึ่งตัว
<laughs>
อันนั้นเขาเหมือนกับ เขาเหมือนเขาป้องกันตัวไงคะ เพราะว่าเขาอาจกลัวว่าเราอะเข้าไปทำร้ายเขา เขาก็เลยชิงกัดเสียก่อน
แต่เราถือจานข้าวเข้าไปด้วยนะ ทีเนี้ยแมวมันจะต้องมีช่วงผลัดขนอ่าช่วงผลัดขนเนี่ยโดยประสบการณ์มันจะฟุ้งฟุ้งมากๆเลยมันมีแบบการแก้ปัญหาไงเพราะเราเห็นส่วนมากเป็นแบบแมวขนยาวทั้งนั้นเลยอะ
คือแมวจะผลัดขนช่วงอายุที่แบบเด็กมากๆ แต่ว่าถ้าพ้นปีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยผลัดแล้ว เราก็อาบน้ำเขาบ่อยๆ แล้วก็คอยแปรงขนเขาทุกวันน่ะค่ะ อย่างร้านเราจะอา อาบน้ำอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็แปรงขนให้ทุกวัน แล้วก็ดูดฝุ่นน่ะค่ะ ร้านเราจะเน้นเรื่องดูดฝุ่นมาก ดูดทุกอณูแบบทุกมุม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เนี้ยแมวมันจะมีนิสัยเนี่ยชอบแบบข่วนข่วนข่วนแล้วก็เห็นแบบเฟอร์นิเจอร์ส่วนมากเป็นแบบเนี้ยเขามีไหมคะที่แบบขึ้นมาข่วนข่วนข่วน
มีแต่เป็นเบาะ
หมั่นเคี้ยว
แต่ว่าไม่ ไม่ แทบไม่ค่อยข่วนเลยค่ะ เพราะว่าบีมซื้อเสาลับเล็บอันใหญ่ให้มาก เขาก็เลยแบบไปลับที่เสาอย่างเดียว
อืม ทีนี้อยากทราบว่าไอ้กฎบัญญัติห้าประการเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีคนแหกกฎขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ถ้าต้องดูก่อนว่าเป็นกฎอะไร ก็คือแรกๆเราก็จะเตือนก่อนใช่ไหมคะ แต่ถ้ายัง
อ๋อมีมีเตือนก่อนขั้นที่หนึ่งด้วย
ใช่ค่ะขั้นที่ หนึ่ง เตือนก่อน
อืม
เออแต่ถ้าลูกค้ายัง ยังทำตามไม่ได้
<laughs>
ก็ทางร้านก็จะขอเชิญออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่เคยเจอนะคะแบบอย่างนั้น
อืม
อืมไม่เคยเจอ
เคยมีคนแบบมาแบบบอกว่าทำไมเรื่องมากจังเลยอ่ะก็อยากเล่นอ่ะไม่อยากเล่นกับแมวถึงได้มานะทำไมแบบเรื่องมากจังเลยต้องมีเวลาพักผ่อนด้วยเหรอ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนแบบนี้ค่ะก็คือ
ไม่ค่อยมีคนงี่เง่าแบบเบลอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคน เออถามถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าร้านเราเนี่ย ถ้าเทียบกับร้านอื่นเนี่ยค่อนข้างใจดีมาก เพราะร้านอื่นเนี่ย
แมวหรือคนคะที่
อุ้มก็ไม่ได้
ที่ค่อนข้างใจดี
ทั้งแมวทั้งคนเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าอย่างร้านอื่นเนี่ยอุ้มไม่ค่อยได้ เคยมีลูกค้ามาขอซื้อแมวไหม เคยมีค่ะ ก็ให้ราคาค่อนข้างสูงมาก แต่ว่าทางร้านไม่ไม่ขายแมวค่ะ เลี้ยงอย่างเดียว เลี้ยงเพราะใจรัก ในอนาคตเรายังไม่ได้คิดเรื่องนั้นจริงจังอะค่ะ ก็คือเหมือนถ้าน้องเขามีลูกแมวเองก็ว่ากันอีกทีอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจับแมวขนาดนั้นเอ่อลูกค้าสามารถนำของเล่นแมวแล้วก็อาหารแมว แล้วก็พาแมวมาเล่นได้ไหม ที่นี่อนุญาตค่ะ เพราะส่วนใหญ่หลายคนก็จะเอามานั่งเล่นอยู่แล้วเกือบทุกอาทิตย์ถ้าเป็นลูกค้าประจำ แล้วก็บางคนก็มีขนมแมวติดไม้ติดมือมาเอามาฝากน้องเหมียวที่ร้านก็มีค่ะ ร้านเราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแมวตีกันนะคะ เพราะว่าเขาจะค่อนข้างคุ้นเคยกัน แล้วส่วนใหญ่แมวในบ้านของมิวจะใจดีมากๆ ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยตีกัน อาจจะมีตัวผู้อาจจะมีขู่กันบ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่ไม่ตีไม่ถึงขนาดตีกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาในร้านมากมายมากหน้าหลายตา แต่ว่าน้องแมวของบีมก็ยังจำก็ยังจำพวกบีมได้นะคะ ก็คืออย่างลูกค้าบางคนจะเห็นอย่างน้องเซดี้อะค่ะ ปกติแล้วถ้าเขาเล่นกับใครอยู่ถ้าเห็นบีมปุ๊บเขาก็จะเดินตามทันทีอะไรเงี้ยค่ะ มีวิธีการยังไงที่จะให้แมวไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ คือทางร้านเราก็จะมีเหมือนเป็นผลัดกันนะคะ เข้าไปนอนในตู้กระจกข้างใน ทางร้านก็จะไม่ให้ไม่อนุญาตให้ลูกค้าเปิดตู้กระจกอะค่ะ ก็คือจะผลัดกันไปให้น้องแมวตัวไหนนอน เราก็มีกฎไว้อยู่แล้วว่าห้ามรบกวนระหว่างที่น้องเขานอนหรือว่าน้องเขาทานอาหารค่ะ น้องเขาได้พักผ่อนได้เต็มที่
เห็นว่าร้านเนี้ยให้เอาแมวของตัวเองเข้ามาได้ด้วยอย่างเช่นถ้าเบลมีแมวใช่ไหมเบลก็เอาแมวเข้ามาได้ด้วยทีเนี้ยมันเคยมีปัญหาแบบว่าแมวได้กันไหม
อุ๊ย ยังไม่เคยมีค่ะ
เราแบบเอ้ยเอาเข้ามาแล้วทุกคนก็เอ้ยกำลังสนุกแบบเหมือนเวลา meeting อ่ะจะมี meeting แบบว่าพวกชมรมแบบคนรักแมวอ่ะ meeting ก็หันไปทีแบบว่าแมวก็ตะลึกตึกชึ่งกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เขาเจอกันครั้งแรกเขายังไม่ปิ๊งกันภายในหนึ่งวันนะคะ คือแมวถ้าเขาชอบใครเขาต้องใช้เวลาปรับตัวเป็นวันนะคะ ใช่ ก็มีแอบชอบกันบ้าง
รู้ได้ไงเขาแอบชอบกันอ่ะ
เขาเดินตามก้นกันเลยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ ก็มีของลูกค้าประจำอะไรเงี้ย เอามาทุกอาทิตย์ก็เดินตามก้นกันประจำ แต่ว่า
เป็นแผนที่เขาแบบอยากจะได้ลูกแมวฟรีหรือเปล่า
เออไม่ค่ะ ยังไม่ค่ะ แล้วส่วนใหญ่
อ๋อไม่มีใครคิดเร็วเหมือนเบลเลยใช่ไหมใช่ด้วยอ่ะไม่ได้มีการรักษาน้ำใจกันเลยกินต่อ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเราเล่นค่ะ อย่างแมวร้านเราตัวผู้ส่วนใหญ่จะทำหมันด้วยค่ะ
เวลาที่ร้านเราปิดแล้วเนี่ยเราเอาแมวกลับไปด้วยปะคะ
ก็คือจะผลัดกันกลับอะค่ะเพราะว่าถ้าเอาเขากลับทุกวันทุกตัวเนี่ยเขาจะเหนื่อยมากกลับไปเขาก็จะนอนสมเลยเพราะเหมือนเขาต้องเปลี่ยนที่บ่อยๆเราก็เลย
ทำไมเขาถึงเหนื่อยอ่ะเพราะเห็นเขาไม่เห็นทำอะไรเลยมาถึงก็กินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอน
เขาคิดว่าเขาเหนื่อย
<laughs> จริงๆแล้วเรามีแมวในครอบครองกี่ตัว เห็นบอกมีสิบเอ็ดตัว
ของบีมาสิบตัวพี่ของหุ้นส่วนอีกเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาจะผลัดกันมาเรื่อย
อือหือเดี๋ยวนี้พวกคาเฟ่แมวมันมีเยอะเยอะมากๆเลยอะแล้วแบบเราจะทำยังไงให้ร้านเรามันแตกต่างจากร้านอื่น
ๆเรื่องการออกแบบเรื่องสไตล์ค่ะร้านเราถ้าที่เห็นได้ชัดแล้วก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะจะดูอบอุ่นง่ายๆสบายๆเหมือนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
อย่างร้านอื่นเขาก็จะมีนั่งเป็นโต๊ะด้วยใช่ไหมคะแต่ร้านเราจะนั่งเป็นพื้น
ทำไมเราไม่ทำเป็นสไตล์ไทยไปเลยปูเสื่อน้ำมัน
หมดเลย
มีข้าวเหนียว
เอออันนั้นจะน่ากลัวไปหน่อยค่ะ
<laughs> ความที่แบบที่เนี่ยเราเห็นข้างนอกมันก็จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงหมดเลยใช่ไหมและตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่แมวด้วยเราเคยเจออย่างคนแบบเหมือนปุ๊บมาหน้าร้านปุ๊บเซอร์ไพรส์กล่องใส่แมวเอาแบบฝากเลี้ยงหน่อย
ใช่ ไม่มีนะคะไม่เคยเจอค่ะเพราะส่วนใหญ่ถ้าสมมุติมีคนเอาแมวมาทิ้งหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเหมือนจะเอามาฝาก
อืม
ส่วนใหญ่จะไปร้านข้างล่างอะค่ะ
เราไม่แบ่งยืมยืมเขามา ยืมหน่อยนะวันนี้แบบแบบเนี่ยเอาแมวไปพักแมวไปอาบน้ำเรายืมแมวเธอละกัน
เออ อืม โอ้พี่พี่เขาห่วงมากค่ะแมวพี่เขาตัวเป็นแสนก็มีค่ะ
สำหรับวันนี้รายการ iSudd ก็เป็นรายการแรกเลยที่แบบเราจะได้ออกมากินอะไรแบบนี้สักทีปกติไม่มีเลยนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเป็นเทปเบาๆสักหนึ่งเทปแล้วกันเพราะอากาศมันร้อนเนอะช่วงนี้ มีอะไรกินอีกไหม เอาค่ะก็ก็ดีใจมากที่วันนี้ได้มาคุยกันนะคะแล้วก็ได้รู้รับมาดูเทคนิคไม่ต้องไม่ได้เทคนิคดีกว่าเนอะมาดูแบบว่าให้การเลี้ยงแมวในของสังคมอะไรเงี้ยเวลาอยู่ร่วมกันทั้งคนทั้งแมวอยู่ด้วยกันแบบให้มัน happy อยู่ยังไง ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้วันหลังเราจะมาส่วนตัวบ้างเพราะว่าชอบอะอันเนี้ย
ได้ค่ะ มาทานได้ตามสบายเลยค่ะ
ไม่ต้องจ่ายเงิน
จ่ายด้วยค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วค่ะ
ค่ะ
กินต่อว่าคนเขาอยากมามีเปิดกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสามทุ่มค่ะอยู่ที่โครงการ ozono สุขุมวิทสามสิบเก้าชั้นสองค่ะ
มาติวหนังสือได้เลยน้ำแก้วเดียวทั้งวันได้ไหม
ทุกอย่างทุกอย่างอนุญาตค่ะ
จริงเหรอคะเอาต่อไปนี้ทุกคนไม่ต้องทะเลาะอัดร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่อื่นเลยนะคะมาเลยแบบมาติวที่นี่เลยสิบคนนั่งเต็มอึ้งสั่งน้ำเปล่าคนละแก้ว
ตามสบายเลยค่ะ ได้ค่ะตามสบายค่ะ
ทุกคนใจดีมากเลยอ่ะทุกคน